มาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่างนะครับช่วงนี้ มีบ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ยครับ น้ำของเครื่องพี่น้องเอ้ยประกอบฝาสูบนะครับ ตอนนี้ก็ เช็ควาล์วพี่น้อง นะครับชีวิตประจำวันแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ก็ได้สวยหรูนะครับเราจะได้เงินเขา นี่เรามานั่งเช็ควาล์วนะครับพี่น้อง ขันปอนฝาสูบเรียบร้อยครับ ได้เงินเขาพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังเช็ควาล์วครับพี่น้อง เครื่องอยู่ในรถก็เฮ็ดลำบากหน่อยพี่น้องบ่คือยกเครื่องไปเฮ็ดข้างนอกครับ สั้นมาได้ละพี่น้องเอ้ยขันปอนใส่แห้งหลายโพด ดึงแฮมฝืดๆไว้จังน้อยครับเฮ็ดวาล์วมาใหม่พี่น้อง ครับแคบครับมันอยู่ในรถบ่คือเอาไปเฮ็ดข้างนอก ก็ได้ยากครับเช็ควาล์ว ก็ประกอบฝาสูบได้พักหนึงแล้วนะครับผม ท้ายนอนในสุดแล้วก็หมุนแตะหน่อยนึงเด้อพี่น้อง ก็ต้องโห การทำงานของมันมันจะ ไม่ยากหรอกครับพี่น้องเอ้ย บ่มีอย่างยากเกินความสามารถหรอก เรียบร้อยพี่น้องปิดฝาเอา โอ้ย เปิดสีแดงมันเขาพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดหน้าแป้นให้เรียบร้อยครับ โอเค น้ำมันที่บ่ได้ฮั่วซึมพี่น้องเอ้ย น่าสัมผัสมันนี่ เอาฝาสูบไปเฮ็ดมาลงกลึงเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี่นะพี่น้อง มึงเอาความยากลำบากพี่น้องเอ้ย เสียงดังแน่เด้อครับ ดูทางถนนเลยพี่น้อง ติดครับพี่น้อง สำเร็จไปหนึ่งขั้น เอาเดี๋ยวรอไปเบิ่งตอนจบเลยพี่น้องครับ ค่ำแล้วครับ หลังจากที่เราปิดฝาสูบก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เช็คฮั่วเช็คหยังก็บ่มีหม่องฮั่วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสียงครับปกติดีครับผม ไปตรวจสภาพครับคุณครับ นะ สภาพก็เรียบร้อยดีครับพี่น้อง จบงานได้ครับมื้อนี้ เมื่อยมาสองมื้อแล้วครับ จบงานได้ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ สิ่งหนึ่งที่ลืมบ่ได้ เฮ็ดโตมีค่าจังใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับผม